เห็นได้ชัดว่ายังยึดชุดจาก แอล พี Bank Cup สองพันยี่สิบสี่ ตอนเนี้ยมันแสดงให้เห็นว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยกำลังก้าวสู่ยุคใหม่แบบเต็มตัวแล้วใช่หรือไม่ครับ
ก็เปลี่ยนเจนนะครับ มันเปลี่ยนเลยทั้งหมดเลยยังไม่สมควร
ถ่าย
ครับ
เจนใหม่เข้ามามากขึ้นละแต่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ยังมีเจชนาทิพย์อยู่
อือฮึ ใช่ครับ
คาดว่าอิชิอิจะให้เจชนาทิพย์เป็นกำลังหลักเป็นตัวจริงในรายการนี้ไหมครับ
อืม ก็
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ PPTV Sport Talk นะครับ สัปดาห์หน้าเป็นช่วงของ FIFA Day
ครับ
และก็วันศุกร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม
อือฮึ
จะมีการแข่งขันฟุตบอล King Cup สองพันยี่สิบสี่ เกิดขึ้นเพราะฉะนั้น
ครับ อือฮึ
PPTV Sport Talk เราจะ on air กันทุกวันเสาร์ประมาณเที่ยง
ครับ อือฮึ
เราจะไม่ทัน
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้เราเลยต้องหยิบยกประเด็นฟุตบอล King Cup
ครับ
มาพูดคุยกันก่อน
ได้ครับ
ซึ่งมาซาทาดะ อิชิอิก็ได้ประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม ขุนพลออกมาค่อนข้างไวเหมือนกันนะจากล็อตแรก ห้าสิบเอ็ด คน
ครับ
ผ่านมาประมาณอาทิตย์หนึ่งได้
อืม
อิชิอิตัดสินใจเลือกเลย
ครับ
ยี่สิบสาม คนแบบนี้แสดงว่าอิชิอิเขามีในใจอยู่แล้วหรือเปล่าครับว่าเขาจะเลือก ยี่สิบสาม คนชุดนี้อยู่แล้ว
ก็ตอนแรกก็คงมองในเรื่องของเกมที่เราไปอุ่นเครื่องที่เวียดนามนะครับ
ครับ
ไอ้ L แอล พี ครับ แบงค์ นะครับแล้วก็อ่าแล้วก็สิ่งที่เห็นก็คือผู้เล่นบางคนที่สามารถหยิบมาใช้และต่อยอดกับ
อืมแอล พี Bank ครับครับ
King Cup ได้ มองในเรื่องแรกก่อนว่าทีมที่จะเจอใน King Cup ผู้เล่นคนไหนที่เหมาะสมกับทีมที่จะเจอ
ครับซึ่งฟุตบอลคิงครับอย่างที่บอกไปว่าจะเริ่มแข่งศุกร์หน้า
ครับ
เราจะพบกับฟิลิปปินส์เราจะเตะคู่สอง
อือฮึ อืม
สองทุ่มตรง
ครับ
เตะที่จังหวัดสงขลา
โอ้โฮ แฟนบอลเยอะ
ครับผมส่วนคู่แรกจะเป็นซีเรียกับทาจิกิสถานเตะในเวลาสี่โมงครึ่ง
ครับ ครับ
อ่ะเรากลับมาพูดถึงทีมชาติไทยชุด Kings Cup กันดีกว่าครับโค้ชจุนครับ
ครับ
อิชิอิเห็นได้ชัดว่ายังยึดชุดจาก แอล พี Bank Cup สองพันยี่สิบสี่ ตอนเนี้ยมันแสดงให้เห็นว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยกำลังก้าวสู่ยุคใหม่แบบเต็มตัวแล้วใช่หรือไม่ครับ
ก็เปลี่ยนเจนนะครับ ช่วงระหว่างถ่ายเจนจริงๆ เราก็เห็นว่าจะมีเจชนาธิปที่เป็นแกนน้องๆในชุดนี้
ครับ
นะครับ เราเห็นว่าอุ้มเองโอเคกลับไปเล่นสโมสรก็ยังใช้งานได้อยู่ แต่ถามว่าพอกับทีมชาติมันก็เปิดโอกาสให้น้องๆได้กลับมา
ครับ
เพราะอุ้มเองพอไปเล่นกับบุรีรัมย์เองก็เล่นทางแบ็คไอ้มิดฟิลด์
ครับ
นะครับ แล้วก็ธีรศิลป์แดงดาเองณเวลานี้ก็ต้องหาคนมาเริ่มมาทดแทนพี่มุ้ยได้
ครับ
ภาพรวมตรงนี้โอเคเจนพวกนี้ก็เริ่มถ่ายทอดกันไป แต่ถามว่ามันเปลี่ยนเลยทั้งหมดเลยยังไม่สมควร
อืมอืม
มันช่วงเวลาแค่เปลี่ยนถ่ายบางคนบางตำแหน่ง
เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่ามันก็ยังมีแกนในแต่ละตำแหน่งยึดอยู่
ใช่ครับ ถูกครับ อือฮึ
ถูกไหมฮะเดี๋ยวเราจะมา คุยกันทีละตำแหน่งกันดีกว่า
ได้ครับ
ผู้รักษาประตูนี่อาจจะสั้นๆหน่อยเพราะว่ามันค่อนข้างยืนพื้นมาตั้งแต่แรกตั้งแต่อิชิอิเลือกสามคนเอ้ยสองคนเนี่ยแน่นอนละคือปฏิวัติคำไหมมือหนึ่ง
อืม ครับ ครับ
สลานนท์มือสองส่วนมือสามเนี่ยตอนแรกเป็นศิวรักษ์
อือฮึ ครับ
แล้วก็เริ่มค่อยๆเปลี่ยน
ครับ
เป็นบุญญเกียรติบ้าง
อือฮึ
แล้วก็มาเป็นกรกฎ
ครับ
ชุดนี้ยังคงเป็นกรกฎอยู่แสดงว่าอิชิอิมีโอกาสยึดผู้รักษาประตูสามคนนี้ยาวๆเลยไหมครับ
ครับ ก็ด้วยวัยครับ ก็มีซานนท์ที่ สามสิบ แล้วนะครับ แล้วก็ไปดูไม้ปฏิวัติเองจะยืนระยะได้ขนาดไหน แล้วก็กรกฎเองคือรุ่นใหม่ที่ขึ้นมา
ครับ
ครับ เชื่อว่า สาม คนนี้เป็นแกนนะครับในอนาคต
อืมก็คือน่าจะสามคนนี้ถ้าไม่เจ็บก็น่าจะเข้าแคมป์ทีมชาติหลังๆได้ตลอดละ
อือฮึ ยาวๆ ถูกครับ
นะครับอ่ะกองหลังกันบ้างครับแนวรับชุดนี้มีสุพนันท์บุรีรัตน์เฉลิมศักดิ์อักขีศาสลักไขประโคนโจนาธานเข็มดีอภิสิทธิ์โสรดาทรงวุฒิไคร่ควรเอลิสดอเลาะและก็นิโคลัสมิเคลสันมองชุดนี้ว่ามีจุดแข็งและจุดอ่อนยังไงบ้างครับ
ครับ อืม ก็ด้วยถ้าไล่จากวิงแบ็คขวาก่อนนะมิกุสันเองกับสุพนันนี่เบียดกันสนุกเลย
ครับ อืม
นะถามว่าโอเคมิกุสันเองสามารถเล่นทางซ้ายได้อีก มันก็เลยทำให้เกมในที่บอกว่าทำไมถึงมีการเปลี่ยนแปลงในวิงแบ็คซ้ายนะที่ไม่ได้เลือกไอ้เจ้าเควินดิโรมรามมา
เควินดีลมลำอืม
เราก็มองว่ามิกุสันสามารถที่ขยับและสุพนันก็เป็นแกนได้สองคนนี้หมุนกันได้อ่ะนี่คือจุดหนึ่งที่หนึ่งคนเล่นได้สองตำแหน่ง
อืม ครับ
นะคู่เซนเตอร์ที่น่าสนใจที่บอกว่าโอเคโจนาธานเองกลับมาในเรื่องของความมั่นใจว่าเอ้ยตัวเองมีชื่อแล้วทำผลงานได้ดี
ครับ
แล้วก็ปรับตัวได้นะครับในเรื่องของทัศนคติกับเพื่อนรอบข้างนี่คือจุดสำคัญการได้โจนาธานเองเป็นเจนใหม่ที่ยืนระยะยาวๆนี่คือแกน
ครับ
ที่ที่บอกว่าทรงวุฒิเองก็เป็นจุดสำคัญ
ครับ
เพราะว่าทรงวุฒิเป็นนักเตะที่บิวอัพเล่นกับเมืองทองเราเห็นในแชมเปี้ยนลีกเองที่ลีกสองนะครับที่เราดูเล่นโอเคเขาเป็นคนที่เข้าหาบอลเร็วรูปร่างดีแล้วก็เป็นเด็กที่สามารถพัฒนาได้อีกนี่คือเจนใหม่
ครับ อืมมีโอกาสไหมที่เราจะเห็นอิชิอิส่งโจนาธานเข็มดียืนคู่กับทรงวุฒิเลยในเกมกับฟิลิปปินส์
ก็มันก็อาจจะโดนบททดสอบในเกมรับน้อยหน่อยมันก็มองว่าผู้เล่นทรงวุฒิเองเป็นคนที่บิวอัพได้ออกบอลดีเทคนิคดีก็มีโอกาสที่จะเห็นโจนาธานกับทรงวุฒิได้เพราะว่าในเรื่องของเฉลิมศักดิ์กับเอเลียสเองเนี่ยแต่ถามว่าไลน์โฟร์สี่คนเนี่ยใครเล่นเท้าซ้ายได้มั่ง
ครับ อืม อืม
คำถามตรงนี้สำคัญเพราะว่าทั้งหมดเลยเนี่ยเราจะเห็นว่าโจนาธานเองจะยืนทางซ้ายได้
ครับ
เพราะตอนใน แอล พี Bank ก็จะยืนทางเซนเตอร์ทางซ้าย cover ให้
อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยฟุตบอลยุคใหม่
ถูกครับ อือฮึ
กองหลังถนัดเท้าซ้ายก็มีความสำคัญเหมือนกัน
ถูกครับเพราะ
เพราะว่ามันสามารถบิวอัพขึ้นมา
ใช่
ได้โดยที่ไม่ต้องหักเข้าขวาให้มันเสียเวลาเวลาในการเซตบอลขึ้นมา
อืม เขาเรียกว่าเอ่อมุมมองหรือว่าการออกบอลที่สามารถที่เป็นทั้งซ้ายทั้งขวามันจะลงตัว balance มันได้ครับ
ครับผมขอพูดถึงแบ็กซ้ายอีกนิดนึง
ครับ
ทำไมอิชิอิถึงตัดสินใจเลือกอาภิสิทธิ์โสรดาเข้ามาติดทีมชุดนี้แล้วเควินดิรมลัม
อือฮึ อืม
อาจจะดูน้อยใจนิดๆมีการโพสต์หลังจากประกาศรายชื่อออกมาแล้วโค้ชจุนมองตรงนี้ยังไงฮะ
<chuckles> ก็จริงๆมองว่าโอเคอะเจ้าเจมเองอภิสิทธิ์โสดาเป็นสไตล์เกมรุกเป็นวิงแบ็กนะครับเป็นตัวหนึ่งที่เล่นเกมรับน้อยหน่อย
ครับ
แล้วเรามาเล่นในรายการคิงคัพครั้งนี้เราเจอฟิลิปปินส์เองนะครับในภาพรวมก่อนว่าเราก็ต้องอยากเห็นสไตล์ผู้เล่นที่เล่นเกมรุกเยอะเต็มตัวเควินเองก็เล่นเกมรุกแหละแต่ถามว่าในเรื่องของณความเหมาะสมในเวลานี้เรามีศศลักษณ์ที่ผลงานดี
ครับ
ที่อาจจะต้องยึดแกนหลักแหละแล้วศศลักษณ์เองก็สามารถที่จะเล่น inward เข้ามาเล่นร่วมได้ก็มองภาพรวมว่าอิชิเองอาจจะอ่านแท็กติกในเวลาสั้นๆตรงนี้ว่าคู่นี้น่าจะหมุนเวียนกันได้
อ่าเพราะฉะนั้นเควิน นิรมลำก็ยังมีโอกาสติด
ใช่ครับ
ในรายการอื่นๆอ่าอ่า
ใช่ มันเป็นการเปรียบเทียบกันอยู่แล้วผลงานรักษาผลงานในสโมสรต่อเนื่องแล้วน้องก็มีโอกาสในการ
ครับ
squad ทีมต่อไป
คิดว่าอภิสิทธิ์โสรดามีโอกาสได้ลงเล่นไหม
ก็ถ้าในเรื่องของการได้ประตูหรือว่าขึ้นนำเร็วหรือว่าการขยับมันก็มีโอกาสขยับว่าถ้าศศลักษณ์เองในเรื่องของการเล่นเกมรุกแล้วมันโดนคู่ต่อสู้จับทางได้อาจจะเปลี่ยนเกมเป็นสไตล์เกมรุกที่มีความเร็ว
ครับอ่ะเรามาพูดถึงแดนกลางกันบ้างกองหลังผ่านไปละ
ครับ
ตอนนี้ตอนแรกเนี่ยที่ผมบอกไปก็คือแต่ละตำแหน่งเนี่ยจะมีตัวเขาเรียกว่าตัวยืนเป็นตำแหน่งตัวยืนกันอยู่แล้วอย่างกองกลางเนี่ยถือว่าวีระเทพ
อืม ครับ
เป็นขาประจำ
ครับ
ในแดนกลางที่อิชิอิมองว่าน่าจะขาดไม่ได้แต่ตอนนี้คู่หูของเขาเนี่ย
ครับ อืม
อาจจะเปลี่ยนจากสารัชอยู่เย็น
อือฮึ
หรืออ่าทางด้านของ กองกลางที่ย้ายไปอยู่กับการท่าเรืออ่ะไม่เป็นไรข้ามไปก่อน
อืม
ตอนนี้เป็นวรชิต
ครับ
เป็นคู่หูใหม่ของวีระเทพหรือเปล่าครับ
ก็ยิมเองเป็นเบอร์แปดกับเบอร์สิบมากกว่าไม่เหมาะกับในเรื่องของเกมรับกลางรับคู่ใช่ไหมเราเห็นว่าหน้าที่ตรงนี้คือ
อืม
box to box เป็นตัว fighting เข้าหาบอลเร็วแต่ตอนนี้เราก็เห็นยิมมีวินัยเกมในเรื่องของการป้องกันมากขึ้นในการ challenge กันเข้าหาบอลในเรื่องของทำให้เพื่อนเขาเรียกว่าเล่นเกมรับมากขึ้นอันนี้จุดนี้ก็คือยิมปรับตัวเพื่อยึดพื้นที่ในตำแหน่งกองกลางคู่วีระเทพเองเป็นแกนหลักที่สำคัญคือถ้าเกิดเล่นกับฟิลิปปินส์เนี่ยถ้าอ่านสไตล์ต้องใช้ความแข็งแรงเข้ามาเล่นร่วมผมก็มองว่าโอกาสที่วิลเลียมเองเบียดเพราะว่าวิลเลียมเองโอเคเทคนิคอาจจะไม่สูงแต่ถามว่ามีความแข็งแรงเคลื่อนตัวได้ปิดหน้าลายดีมันก็เหมาะกับทำให้วีระเทพทำงานง่ายขึ้นแต่ถ้าเกิดในเรื่องของสร้างสรรค์โอเคอาจจะใช้ยิมวรชิตได้
ครับ ครับ อืม
อีกคนหนึ่งที่บอกคณะเองก็เป็นนักเตะที่เป็น
อืม
box to box ได้นะสร้างสรรค์ออกบอลเก่งไปพื้นที่ในแดนเกมรับคู่ต่อสู้มีช่องว่างอันนี้ก็จะเป็นอีกไอเดียหนึ่งแต่ถามว่าวีระเทพหนึ่งคนแหละที่เป็นแกน
ครับ อืมแต่ถ้าสมมุติ วันนั้นเราเล่นได้เล่นได้ดีจริงๆโชคดีจริงๆเรานำฟิลิปปินส์ห่างแล้วก็อาจจะได้เห็นการใช้คณะยืนคู่กับวิลเลียม
อืม ครับ
เดเชอร์
ใช่
ในเกมเจอฟิลิปปินส์เลย
เออคงไม่
ไม่
ใช่ก็อาจจะต้องเป็นต้องมีต้องมีผู้เล่นที่เป็นประสบการณ์หนึ่งคนที่คุมหน้าลายใช่ครับทำให้ balance เกมได้ครับ
อืมเสี่ยงเกิน อ่าเป็นแกน อ๋อ เพราะฉะนั้นวีระเทพก็น่าจะต้องปักหลัก
ถูกครับเป็นแกนให้น้องก่อน
เป็นเป็นตัวยืนถ้าไม่เจ็บ
ใช่ครับ
โอเคต่อมาครับในเมื่อโค้ชจุนบอกว่าชุดนี้เนี่ยเริ่มเปลี่ยนถ่าย
ครับ
เจนใหม่เข้ามามากขึ้นละแต่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ยังมีเจชนาทิพย์อยู่
อือฮึ ใช่ครับ
คาดว่า อิชิอิจะให้เจชนาธิปเป็นกำลังหลักเป็นตัวจริงในรายการนี้ไหมครับ
อืม ก็มองด้วยผลงานของเจกับสโมสร บี จี แล้วกันนะฮะก็มองว่าโอเคในตำแหน่งนี้อาจจะไม่ใช่ตำแหน่งแกนหลักของเขา
ครับ
แต่ว่าเขาต้องมายึดเป็นเบอร์สิบนะเป็นตัวเหมือน
อืม
second striker หรือหน้าต่ำ
ครับ
นะครับ ภาพรวมเจเองจะเป็นคนที่ holding man เก็บจังหวะให้น้องเคลื่อนตัวและออกบอลให้ทำให้เกมรุกเรามีไอเดียเยอะขึ้น แล้วก็เป็นเรื่องของ speed เกม แล้วก็เล่นในบ้านอย่างน้อยกัปตันเจเองเนี่ยเชื่อว่าในรายการเนี้ยเจน่าจะเป็นกัปตันทีม แล้วก็เป็นขวัญใจของแฟนบอลไทยอยู่แล้ว มองว่า
ครับ
ต้องมีหัวใจที่ทำให้ดึงเกมรับของคู่ต่อสู้พะวง
อืม
ก็เรื่องนี้เจน่าจะเป็นหมายเลขสิบฮะ
อ่า ก็ยังคงน่าจะลงในตำแหน่ง playmaker อยู่
ใช่ครับ
แล้วมีโอกาสไหมที่ไอเดียของอิชิอิจะส่งไวเดอร์เชอร์
อือฮึ
ยืนคู่กับทางด้านของวิรเทพเป็นตัวรับแล้วดันวรชิตเป็นเบอร์สิบ
ครับ
เพราะวรชิตปกดังโด่งดังมาจากตำแหน่ง playmaker นะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็มันเป็นแท็กติกที่สองได้ ถ้าคู่ต่อสู้จับทางเจ หรือว่าเจต้องออกข้างได้ เจสามารถเล่นได้สามตำแหน่งในแนวรุกด้านบน แม้กระทั่งเล่นเป็นเบอร์แปดคู่กับวีระเทพก็ยังได้
ครับ
แต่ว่าโอเคเจอาจจะไม่ได้เป็นตัว
อืม
hard man ในการเข้าหาบอล แต่แย่งบอลในพื้นที่ได้เก่ง
ครับ
ก็มองว่าโอเคแท็กติกเนี้ยมันทำให้กลางเรามีความยืดหยุ่น
อืม
เหมาะสมฮะ
แล้ว แล้วการหลุดไปของกฤษดากาแมนล่ะ
อือฮึ
มันจะส่งผลระยะยาวต่อตัวเจ้าเลาะไหม
เออเจ้าแรกใช่ไหมก็คือภาพรวมว่าและเองก็คือสามารถเล่นมิดฟิลด์
เออเจ้าและขออภัยครับ
defense คู่กับวีระเทพโดยแกนอยู่แล้ว เขาอาจจะทดลองว่าในทัวร์นาเมนต์เนี่ยมันไม่ได้เล่นเกมรับชัดเจน
อืม
อ่าก็เลยมองว่าต้องอยากเห็นไอเดียเกมรุกของของนักเตะที่เลือกเข้ามาใหม่
อ๋อ
ว่าจะเอาไปต่อยอดยังไงกับรายการที่จะเล่นเอเชียนคัพในต่อไป
ก็คือจุดประสงค์หลัก
ใช่ครับ
ลองผู้เล่นใหม่ๆเพื่อจะได้ถ้าถูกใจหรือปรับตัวกับทีมชาติได้มันก็สควอตก็จะใหญ่ขึ้น
อืม อืม ถูกครับ
เพราะฉะนั้นอนาคตถ้ามีตัวไหนที่อาจจะเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองเจ็บก็ยังมีเบอร์สามเบอร์สี่
อืม อืม ใช่
ที่จะขึ้นมาทดแทนได้ เพราะฉะนั้นความกังวลในแต่ละตำแหน่งมันก็จะค่อยๆลดน้อยลงไป
ใช่
ถ้าเรามีนักเตะพร้อม support ขึ้นมาเรื่อยๆ
เป็นแรงจูงใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ผู้เล่นต้องไปเร่งต่อยอดกับสโมสร และทำให้คุณภาพในลีกเราสูงขึ้นครับ
อืม ครับ แต่เกมรุกในรายชื่อ ยี่สิบสาม ขุนพลต้องบอกว่าตำแหน่งหนึ่งที่อาจจะดูมีเครื่องหมายคำถามหน่อย
อือฮึ
คือปีกซ้าย
ครับ
เพราะว่าสุภโชคสารชาติ
อืม
ไม่ไม่ได้มาไม่ได้ติดชุดนี้
ครับ
บดินทร์ยังเจ็บอยู่
ครับ
เพราะฉะนั้นในรายชื่อมิดฟิลด์ที่สามารถเล่นปีกซ้ายได้ เจริญศักดิ์ก็น่าจะพอเล่นได้
อา
เอกนิษฐ์ปัญญาก็เล่นได้
ครับ
คณะคำยกก็น่าจะโยกไปเล่นได้
อืม
ชาญณรงค์พรหมศรีแก้วและอนันต์ยอดสันวานโค้ชจุนมองว่าปีกซ้ายตัวจริงของอิชิอิชิอิในชุดนี้เนี่ยจะเลือกใครก่อน
ครับ แหม ผมยัง ยังบอกว่า เอ่อ บทสุดท้ายแหละ ก็ ด ดันเจอยู่ด้านข้างแหละ เพราะว่ามันเป็นตำแหน่งต่อยอดนะเจเองอาจจะต้องยึดพื้นที่ตรง
อ๋อ อืม
ตรงวิงซ้ายนะครับแล้ว invert เข้ามาเล่นร่วมนะฮะ
ครับ
แล้วก็
อืม
สามารถที่ดึงจังหวะและออกบอลได้มีมิติมากขึ้น
อืม
ก็โอกาสที่ เอกนิษฐ์เองจะมาเล่นพื้นที่ทางซ้ายก็มีโอกาสนะครับแล้วก็อนันต์ยอดสังวานเองก็เป็นตัวเลือกอีกตัวหนึ่งก็เท่ากับว่าพื้นที่นี้สามารถหมุนกันได้นะครับ
อืม ครับ
แต่ว่าสามคนนี้อยู่ในสควอตที่พื้นที่ตรงนี้แน่
แต่อีกมีอีกไอเดียหนึ่งนะ
ๆอือฮึ
สุพนัทเหมือนตานะ
ครับ
ถอยลงเล่นปีกได้
ใช่ครับ
ถูกไหมเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นสุพนัทเล่นปีกซ้ายเจริญศักดิ์เล่นปีกขวา
ถูกครับ อืม
ก็เป็นไปได้
เราส่วนใหญ่เราเห็นแบงค์เล่นทางขวามากกว่าที่จะขยับ
อืมอืม
invert เข้ามาทางซ้ายใช่ครับ
ครับเพราะฉะนั้นอยากให้โค้ชจุ่นลองคาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงนัดเจอฟิลิปปินส์หน่อย
ได้ครับ
ว่าอิชิอิจะเล่นระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนเดิมไหมและใครจะลงบ้างครับ
ครับ มันเป็นเกมที่สำคัญนะครับ แล้วเป็นถ้วยที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ เป็นถ้วยที่มองว่าอิชิแกให้สัมภาษณ์แหละ เป็นถ้วยที่ของพระมหาราชาเรานะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญคืออยากเอาถ้วยนี้อยู่ในประเทศของเรา
ครับ
แล้วก็แฟนบอลที่ไปเลือกเล่นที่สงขลาเนี่ย แฟนบอลเยอะมากแฟนบอลคนใต้ชอบบอลอยู่แล้วฮะ
ครับ
เป็นแรงเชียร์ที่สนุกแน่ ถ้าเล่นเกมรุกสนุกก็มองว่า สิบเอ็ด ตัวแรกน่าเป็นผู้เล่นสไตล์เกมรุก
ครับ อ่า
นะครับ ประตูอะปฏิวัติแน่ๆ มีโอกาสนะฮะ
ครับ
ไลน์โฟร์แบ็คขวาก็น่าจะเป็นมิกุสันฮะ ทางขวานะคู่เซนเตอร์เราอาจจะเห็นโจนาธานนะยืนคู่กับไอ้เจ้า ไอ้ทรงวุฒินะครับที่มีโอกาสคู่นี้นะครับแต่ถ้าเกิดถามว่าเอาใจแฟนบอลหน่อยก็โอเคอะโจนาธานยืนคู่เอเรียสได้เพราะว่าภาพที่มันตามมาคือเอเรียสเองก็เคยอยู่สงขลา
อืม อ๋อโอเค อ๋อครับ ครับ
นะครับทางซ้ายนะครับก็มองว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นสัสลักษณ์นะฮะที่
อือฮึ
ทำผลงานได้ดีกับสโมสรนะครับ
ครับ
คู่กลางนะครับวีระเทพหนึ่งแล้วครับทางซ้ายนะครับที่เป็นนั่นนะผมยังมองว่าตรงนี้พื้นที่ตรงนี้อาจจะเห็นวิลเลียมวาเลเชอร์เองหรือขอกักตำแหน่งตำแหน่งนี้ไว้ก่อนหนึ่งคนแล้วกันนะครับแต่ว่า
อืม อ่าอ่า
มองว่าวีระเทพหนึ่งเนี่ยที่เหลืออาจจะเห็นวิลเลียมวาเลเชอร์ขึ้นมานะครับ
อืม ครับ
โอเคทางแนวรุกสามคนข้างบนนะฮะ ทางซ้ายเห็นเจชนาทิพย์แน่ๆ อ่าแล้วก็กลางรุกเราก็มองว่าพื้นที่ตรงนี้มันสนุกที่บอกว่าเอกนิษฐ์เองก็เล่นได้นะครับแล้วก็สุพนัทเองก็มาเล่นเป็นหน้าต่ำได้
ครับ
อ่ามองว่าพื้นที่ตรงนี้อาจจะเห็นแม้กระทั่งปรเมศเองก็ดึงตัวเองมาเล่นตรงนี้ได้
ครับ
เราเห็นว่าพื้นที่ตรงนี้อาจจะเห็น ตัวรุกตัวใหม่หน้าเป้าไม่ใช่ใครฮะเด็กใต้ก็คืออาร์มสุประชัย
อืม ครับ
ทางขวาก็มองว่าถ้าเกิดใช้สุพนัทมาพื้นที่ตรงนี้ทางขวาอาจจะเห็นเจริญศักดิ์ที่มีวินัยเกม นะ
อืมอืม
นี่คือสิบเอ็ดตัวแรกครับ
อ่าเพราะฉะนั้นสิบเอ็ดคนแรกที่ทีมชาติไทยมีโอกาสจะลงสนามเจอกับฟิลิปปินส์
ใช่ครับ
ในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้โดยโค้ชจุ่นอนุรักษ์ศรีเกิดนะครับก็ติดตามเชียร์ทีมชาติไทยกันได้
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะลงแข่งขันในรายการไหนก็สำคัญเสมอนะครับ
อือฮึ ถูกครับ
ซึ่ง วันอาทิตย์นี้
อือฮึ
เราเปลี่ยนอารมณ์หน่อยจากบอลระดับชาติมากลับมาบอลลีกก่อนเพราะวีคนี้ยังอยู่ในอารมณ์ของฟุตบอลลีกอยู่
ครับ ใช่ครับ
ใช้ปากเตะบอลยังคงมีอยู่นะครับจะเป็นเกมที่คริสตัลพาเลซพบกับลิเวอร์พูลอ่าส่วนแขกรับเชิญเป็นใครเดี๋ยวอุบไว้ก่อน
อาครับ โอ้โฮ ครับ
รอติดตามกันได้นะครับวันนี้ขอบคุณโค้ชจุดอนุรักษ์ศรีเกิดมากๆแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้ใครที่ยังไม่ได้กดแชร์กด
ครับผม
Subscribe รบกวนด้วยนะครับและเจอกันใหม่วันเสาร์หน้ากับ พี พี ที วี Sport Talk ครับแล้วเจอกันครับ